สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตสถานการณ์ความรัก แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนามังกรในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์และคอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองไปเช็คนะคะ Energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิด ของชาวมังกรในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย Knight of Swords อัศวินดาบนะคะ Two of Wands Two of Cups King of Wands Death นะคะเอาล่ะ ชาวมังกรนะคะ อาจจะมีคุณเนี่ยนะคะ มีความรู้สึกว่าเหมือนทั้งรักและก็ทั้งโกรธใครบางคนนะคะ คุณมีความรู้สึกเอ่อแน่นอนแหละบนพื้นฐานเนี่ย คุณมีความรักให้เขาเนาะมันอาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกสองจิตสองใจนะคะ รู้สึกลังเลในสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง คุณอาจจะเคยมีเรื่องมีราวอะไรบางอย่างนะคะ ที่ติดค้างคาใจนะคะ คุณก็เลยมีความรู้สึกรักและอีกความรู้สึกหนึ่งก็คือมีความโกรธเขานะคะ อยากที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าให้มันชัดหรือว่าเคลียร์ลงไปนั่นเองนะคะ คุณก็เลยแบบมาเหมือนกับอยู่ในระหว่างทางที่เออจะทำสิ่งต่อไปนี้ดีหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจนั่นเองนะคะ Two of Wands แล้วก็คุณก็เลยแอบดูหรือว่าสืบส่องพฤติกรรมของเขานั่นเองนะคะ แต่ทีนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เรามันจะจบลงไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันทำท่าเหมือนเหมือนคุณมีความรู้สึกว่ามันจบ มันทำท่าจะจบลงนะคะคุณอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยนะ บางทีในในการจบลงไปเนี่ย คือขอให้เป็นลักษณะที่ถ้ามีการกลับมาเนี่ย ขอให้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของคุณอยากจะให้เขามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ อาจจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะ หรือว่าเอ่อเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคุณนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราไปดู energy ของเขาบ้างนะคะ เป็นอย่างไร energy ตัวตน ความรู้สึกนึกคิดของเขาคนนั้นเขาเป็นยังไงนะคะ Ten of Pentacles Hangman เขาดูเฉยๆ นิ่งๆ เงียบๆ ในตอนนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับยังไม่ได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอะไรนะคะ Nine of Cups เขาพยายามมีความสุขอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ บางทีเขาก็เหมือนมีกำแพงกับคุณเหมือนกัน เขาอาจจะรู้สึกเหนื่อยที่ต้องต่อสู้นะคะ ฝ่าฟันกับปัญหาอุปสรรคในครั้งนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเขามีความรู้สึกว่าปัญหาอุปสรรคเยอะเกินไปนะคะ ในบางครั้งเขาดูเหมือนมีการปิดกั้นคุณนะคะ แต่ว่า ในพื้นฐานจริงๆแล้วเนี่ยเขา เขาค่อนข้างมีความมั่นคงกับความรักครั้งนี้นะคะด้วยสิบเหรียญเนี่ยแต่มันก็อาจจะมีอิทธิพลบางอย่างภายนอกนะคะหรือว่าปัจจัยทางด้านอาจจะมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ทีนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าตอนนี้เขายังไม่สามารถที่จะ take action อะไรได้มากมายนะคะเขายังอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของเขานะคะก็พยายามที่จะ หาสิ่งอื่นทำนะคะเพื่อให้มีความสุขอยู่กับตัวเองคุณอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนที่แบบเอออาจจะมีคนคุยคนนู้นคนนี้หรือเปล่านะคะแล้วก็แบบเหมือน เอ่อ มีความเจ้าชู้หลั่นล้าอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็คุณอาจจะคิดว่าเขาเนี่ย ไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับใครหรือเปล่าหรือเริ่มมีความรักกับใครคนใหม่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นั่นเองนะคะอาจจะอาจจะเป็นจากการที่คุณได้ไปรู้มาหรือว่าไปสืบส่องมาอะไรแบบนั้นหรือแม้แต่การที่คุณอาจจะคิดไปก็ได้นะ เอาล่ะทีนี้เราจะไปดูนะคะสถานการณ์และแนวโน้มกัน เรามาดูสถานการณ์หลักคืออะไรนะคะ Nine of Pentacles นะคะความสัมพันธ์นี้มันดูเหมือนนิ่งๆนะคะในช่วงนี้นะเพราะว่ามัน อาจจะเป็นเรื่องของทัศนคติบางอย่างนะคะหรือว่าอะไรที่แบบว่าเหมือนมีความเจ็บปวดเสียใจเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะทั้งสองฝ่ายเนาะมันก็เลยดูเหมือนไม่ค่อยมีการ take action อะไรเท่าไหร่นะคะแล้วมันก็ดูเหมือน เรามีความรู้สึกว่า มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมาสักพักหนึ่งแล้วนั่นเองนะคะ uh, Temperance นะคะมีใครที่เกี่ยวข้องได้บ้าง Nine of Nine of Pentacles นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ Temperance ชาวธนู อาจจะคิดว่าเออมันมีการเปลี่ยนเขามีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะคุณพยายามที่จะแบบ อาจจะเคยพูดคุย นะคะตกลงเจรจาอะไรกันบางอย่างแล้วนะคะแต่ว่ามันอาจจะเป็นผลลัพธ์ที่เหมือนกับเราอาจจะต้อง มาต่างคนต่างอยู่นะคะหรือว่าแบบ ห่างกันสักพักหรืออะไรแบบนี้นะคะชาวกุมนะคะ The Star คุณอาจจะเลยแบบหันมาเพราะคุณอยู่ในช่วงที่แบบเหมือนเคยมีการเยียวยานะคะเยียวยาจิตใจของตัวเองนะคะปรับ พยายามรักษานะคะรักษาแผลใจของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยให้ได้ขึ้นมานะคะแต่ว่าคุณก็เหมือนยังมีความเศร้าเสียใจอยู่นะคะเศร้าเสียใจเจ็บปวดอะไรอาวรณ์นะคะกับสิ่งที่แบบบางทีสิ่งที่เขาทำแต่คุณก็ไปนึกถึงในโมเมนต์ที่ดีๆที่แบบเคยมีร่วมกันนะคะ ที่เคยมีอะไรดีๆแล้วก็แชร์ร่วมกันนั่นเอง แต่คุณก็มีความคิดถึงเขานั่นแหละนะคะมีความคิดถึงนึกถึงคืนวันเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเหมือนเป็น energy ที่คุณอาจจะได้มีความรู้สึกเหมือนตัวเองอยู่คนเดียวนะคะ มาสักพักหนึ่งนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยคุณยังมีในเรื่องของความเสียใจอยู่นะคะสามดาบมันอาจจะเป็นความเสียใจความรู้สึกว่า ผิดหวัง นะคะไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะเป็นเรื่องของอิทธิพลภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะบุคคลที่สามนะคะหรือว่า สิ่งอื่นๆนะคะที่เข้ามาทำให้เกิดความเสียใจในครั้งนี้นั่นเองนะคะใน ใน energy ของเขาเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ น่าจะเป็นคุณนะคะคุณคุณยังมีความรู้สึกโกรธเขาอยู่เนาะ แต่สำหรับตัวเขาเนี่ยนะคะ เขามีความรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้อะเขาอยากจะให้มีการให้อภัยซึ่งกันและกันในสิ่งที่ผ่านมานั่นเองนะคะเพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ยนะคะ เขารู้ว่าสองคนเนี่ย ยังมีความรู้สึกถึงความเป็นสิบถ้วยนะคะก็คือ ยังมีความรักอยู่นะคะแล้วมันเป็นความรักที่มันค่อนข้างจะมั่นคงมานะ นะคะมันเป็นอะไรที่เคยวาดหวังไว้ด้วยกันถึงอนาคตนะคะบางคนอาจจะ ร่วมกันนะคะในการสร้างเป็นครอบครัวขึ้นมาแล้วก็ได้นะคะหรือว่าอยู่กันเหมือนเป็นคนในครอบครัวใกล้ชิดสิบถ้วยนะคะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนะคะมองในอนาคตร่วมกันอะไรแบบนี้นะ คุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเออถ้ามัน จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ก็คงจะดีเหมือนกันนะคะทีนี้ก็จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะได้ take action นะคะหลังจากนี้นะ หลังจากที่ปล่อยนิ่งๆเงียบๆนะคะ แล้วก็เหมือนกำลังพิจารณาอยู่นะว่าจะทำยังไงนะคะแต่บทสรุปอาจจะเกิดขึ้นหลังจากเดือนนี้นะคะก็คือ Nine of เอ่อ Nine of Cups นะคะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เขาจะทำอะไรนะคะก็จะมีการแบบเหมือน นำถ้วยแห่งความรักมามอบให้นั่นเองนะคะอาจจะกลับมาพูดคุยง้อขอคืนดีนะคะหรือว่าเอ่ออาจจะมีความรู้สึกว่า อาจจะถึงเวลาแล้วนะคะที่จะต้องทำอะไรต่างๆที่จะแสดงถึงความรักที่มีนะคะเพื่อที่จะแบบให้มันดีขึ้นนั่นเองนะนี่ก็คือใน energy ของสถานการณ์นะคะ ต่อไปเราจะไปดูว่าข้อความในใจของเขาคนนั้นเป็นอย่างไร เรามาดูข้อความในใจของเขากันนะคะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรอยากจะบอกอะไรบ้าง The guilt is killing me inside แสดงว่าเขา เคยทำผิดพลาดอะไรบางอย่างนะคะแล้วเขาก็รู้สึกเสียใจเนาะรู้สึกสำนึกผิดนะคะรู้ว่ารู้สึก รู้สึกผิดกับสิ่งนั้นนั่นเองนะคะรู้สึกผิดมากๆด้วยนะในสิ่งที่เขาทำ Please forgive me for being immature เขาอยากให้คุณให้อภัยกับความที่แบบเหมือน ไร้วุฒิภาวะนะคะหรือว่าไม่เป็นผู้ใหญ่พอนะคะหรือว่าข้อผิดพลาดที่ได้ทำมานั่นเอง At least please stay in my sight ในช่วงนี้นะคะ มันเหมือนเมื่อเมื่อที่คุณมีการแบบปิดกั้นไม่ให้เขาเห็นคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าไม่ได้ ติดต่ออะไรเงี้ยเขาก็อยากที่จะ สืบส่องมองคุณนะคะหรือว่าเอออยากที่จะให้คุณยังคงคือเขาสามารถ ยังอยากจะเห็นหรือว่าอยากจะส่องดูคุณอยู่ได้นะคะนั่นเอง ต่อไปก็คือ I just need time to think แต่ว่าในช่วงที่เขานิ่งเงียบเนี่ยเขาขอเวลาในการคิดนะอาจจะเป็นเรื่องของการคิดการวางแผนนะคะว่าจะเข้ามาอย่างไรนะคะเพราะว่าสิ่งที่เขาทำก็อาจจะ หนักมากเหมือนกันนะคะในความรู้สึกของคุณนั่นเอง ต่อไปนะคะเราจะไปดูว่า ภาพสถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ภาพสถานการณ์และก็แนวโน้ม moment นะคะ moment ที่สำคัญจะเกิดอะไรขึ้น น่าจะมีการ มีคนเข้ามานะคะ มาตีเนียนนะนะที่จะทำให้แบบว่าเออเข้ามา พูดคุยนะคะในลักษณะที่เออไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วมีคือเข้ามาง้อนั่นเองนะแล้วอีกคนหนึ่งก็แบบว่า ทำท่าเฉยเมยอะไรแบบนี้นะคะที่แบบเหมือนกับ ยังไม่อยากที่จะ ยังไม่ใช่เวลาอะไรแบบนี้นะที่จะแบบมางอนง้อเขาคืนดีอะไรแบบนี้นะคะในช่วงที่ห่างกันนะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขามีใครไปแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเขาก็กำลังที่จะ ก้าวไปสู่นะคะสิ่ง สิ่งอื่นๆนะคะอาจจะมีคนเข้ามารายล้อมเขานะคะเข้ามาให้ความหวังหรือว่าเอ่อเข้ามาพูดคุยเจาะแจ๊ะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ เขากำลังจะก้าวเข้าไปแล้วล่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขายังหันมามองคุณอยู่นะคะเขายังมีความรู้สึกว่าเออ คุณกับเขายังมีโอกาสไปต่อกันได้หรือเปล่านะคะเขายังไม่ได้ลงไปตรงนั้นอย่างเต็มตัวนั่นเอง นะคะเขากำลังที่จะ อยากที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ต่อไปนะเราจะไปดูในส่วนของอะไรเอ่ย เส้นทางแห่งความรักนะคะเส้นทางแห่งความรักของชาวมังกรเป็นอย่างไร Head not heart ในความสัมพันธ์เนี้ยนะเส้นทางของ ของชาวมังกรก็คือเหมือนมีอยู่คนหนึ่งที่ใช้สมองมากกว่าหัวใจนะคะ คิดเยอะคิดสระตะข้อดีข้อเสียนะคะหรือความเป็นไปได้ต่างๆนะ Start to talk จะมีการเริ่มต้นพูดคุยนะสำหรับใครที่ไม่ได้พูดคุย นะคะห่างหายไปจะมีการเริ่มต้นพูดคุยในเร็วๆนี้นะคะทีนี้เนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะต้อง trust your gut ก็หมายถึงว่าโอเคเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะว่า ความรักครั้งนี้ควรที่จะเป็นไปในทิศทางใดนะคะลองถามหัวใจตัวเองดูอย่างรอบคอบ นะคะว่าคือหมายถึงว่า ควรจะเริ่มกันใหม่ไหมให้โอกาสกันใหม่ไหมนั่นเองนะคะเอาละ ต่อไปเราจะไปดูนะคะว่า แล้วลักษณะของความรักในครั้งนี้เป็นอย่างไร ลักษณะของความรักในครั้งนี้นะคะ spiritual guidance following your heart Goodbye โอเคความรักครั้งนี้คงจะคือเหมือนมันมีในเรื่องของการที่เคยเลิกราจบห่างกันไปนะคะ คือมันเป็นเรื่องของ สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ เพราะมันเป็น spiritual guidance เนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องของการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณเนาะนั่นก็หมายถึงว่ามันได้มาสอนเรานั่นเองนะคะ เป็นบทเรียนสอนใจว่าจะทำอย่างไรนะคะ แต่ต่อไปนี้ก็เหมือนกับว่า คุณจะต้องถามหัวใจตัวเองแล้วล่ะนะคะว่าสิ่งที่คุณต้องการน่ะมันคืออะไรนะคะ แต่ลึกๆแล้ว บางทีคุณต้องการอะไรที่มันเป็นการ เอ่อให้ให้มันจบสิ่งที่ไม่ดีไปมากกว่าเนาะ ถ้าอะไรที่มันไปไม่ไหวจริงๆ คุณอาจจะ say goodbye ก็ได้นะคะ แล้วคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในสิ่งที่มันดีๆ แต่ถ้าถ้าความรักครั้งนี้มันยังไปได้นะคะ นั่นก็คือเหมือนกับเอาบทเรียนเนี้ยมาสอนใจนะคะ ที่จะเอ่อเรียนรู้ซึ่งกันและกันใหม่ให้อภัยซึ่งกันและกันนั่นเอง ต่อไปนะคะก็คือคำแนะนำจาก Angel นะคะ ที่จะให้กับความรักครั้งนี้ ขอ Angel นะคะ ให้คำแนะนำกับชาวมังกรในช่วงนี้นั่นเอง You deserve love. You are lovable ชาวมังกรนะคะ คุณคู่ควรกับความรักที่ดีนะ อ่า reconciliation ท่าทางว่าจะมีการหวนคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ Someone from your past is returning to your life นะคะ คนเก่าๆ คนในอดีต คนที่คุณคิดถึงจะมีการกลับมาอีกนะคะ It is safe for you to love ในการกลับมาครั้งนี้นะ ถ้าหากมีการเปิดหัวใจให้กว้าง แล้วก็เรียนรู้ในการให้และการได้รับที่ได้เท่าเทียมกันเนี่ย ความความรักครั้งนี้มันจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนความสัมพันธ์มีปัญหานะคะ มีคนที่ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว มีคนที่รับอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่รับนะคะ การให้และการได้รับไม่เท่าเทียมกัน นะคะ มีคนน้อยอกน้อยใจว่าเออเราทุ่มเทให้ทุกอย่างแต่คุณกลับไม่เอออีกฝ่ายหนึ่งกลับไม่สนใจนะคะ หรือไปให้ความสำคัญกับคนอื่นสิ่งอื่นมากกว่าอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือต้องเรียนรู้ใหม่หมดว่าคุณเองก็มีคุณค่านะ คนที่ทุ่มเทต่างๆให้ไปเนี่ยนะคะ คุณคือคนที่มีคุณค่า เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนรู้กันให้และกันได้รับที่ได้เท่าเทียมกันนะคะ อย่ามัวแต่ให้อยู่ฝ่ายเดียวจนอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ไม่เห็นคุณค่าหรือรับแต่ฝ่ายเดียวโดยที่ ไม่ได้ให้อะไรตอบแทนเลยนะคะ อันนั้นมันก็เหมือนกับเป็นการที่ เราเห็นแก่ตัวไปนั่นเองนะคะ นี่ก็คือคำแนะนำนะคะจาก Angel ข้อคิดที่จะให้กับชาวมังกรคืออะไรในช่วงนี้ ข้อคิดนะคะก็คืออ้าว trust your gut เป็นใบเดียวกับอันเมื่อกี้เลยนะคะ เชื่อในเซนส์อย่างรู้สัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเองนะคะ ว่าจะให้เป็นในแนวทิศทางไหนนะ ลองถามหัวใจตัวเองดูลึกๆนะคะ ว่ามันมันพอจะเป็นไปได้ไหมนะคะ จริงๆแล้วเราจะรู้อยู่แหละในในใจอะถ้าเราไม่ได้เข้าข้างตัวเองเกินไป หรือไม่ได้ให้เข้าเข้าข้างกับอีกฝ่ายนึงจนเกินไปอะไรเงี้ย เราจะรู้ว่าสิ่งใดที่เราคู่ควรมากที่สุดนั่นเองนะคะ โอเคนี่ก็คือ ชาวมังกรนะคะในช่วงมีนาคมนะ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ subscribe และแชร์คอมเมนต์ คุณสามารถติดต่อดูดวงเข้ามาได้ที่ไลน์ที่ได้ให้ไว้ด้านล่างนะคะ รวมไปถึงติดต่อเรียนคอร์สออนไลน์นะคะ สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ oracle เพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าเพื่อติดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือว่าจะดูดวงของตัวเองก็แล้วแต่นั่นเอง เอาล่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขโชคดีนะคะ กับทุกๆด้านนะ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ